สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาคุยข่าวของพระเตี้ย ซึ่งมีส่วนสูง 99 เซนค่ะ วันนี้เราจะมาคุยเรื่องนี้กันนะคะ
99 เซนหมายถึงยังไง ไปดูข่าวมาแล้วใช่ไหม
ค่ะ คือ 99 เซนนะ
ถูกให้สึก
เตี้ยมาก สึกกลางพรรษาเลย
อ๋อเหรอฮะคืออย่างนี้ ก็ดูข่าวผ่านๆนะครับ แต่ก็สนใจข่าวนี้มากเพราะว่าได้ดูแล้ว เป็นที่สะเทือนขวัญ
แล้วเตี้ยมาก
นะครับของพี่น้องประชาชนในอำเภอสอยดาว นะฮะ บ้านที่พระองค์เนี้ย นะครับ ที่พระองค์นี้อยู่ ก็เลยไปดูในข่าว นะครับว่า พระองค์เนี้ยชื่อพระตี นะอายุประมาณ21ปี นะครับ เขาก็ มีความประสงค์ จะบวช นะฮะให้กับคุณแม่
ค่ะ
ของเขาเนี่ย
ค่ะ
นะครับชื่อว่านางแพงเนาะ
นางแพง
นางแพงเนี่ย นางแพงนี่ก็แก่แล้ว นะครับ พอบวชได้ประมาณ1 อาทิตย์เนี่ยนางแพงคนนี้มารดาเนี่ยก็เสียชีวิต
สี่สิบไป
ถ้าเป็นในนามของคนไทยเนี่ย นะคนศาสนาพุทธเนี่ยก็ถือว่าได้เกาะชายผ้าเหลืองของลูกชาย นะฮะก็คือนอนตายตาหลับอ่ะ ก็บวชได้ประมาณ1 เดือนเนี่ย ก็มี พระเลขาของเจ้าคณะตำบลนะถ้าจำไม่ผิด ได้ส่งหนังสือมาที่เจ้าอาวาสบอกว่าพระองค์เนี้ยเตี้ยเกินไป นะให้สึก นะครับ ก็เลยทำให้ ชาวบ้านพี่น้องประชาชนเนี่ย โดยเฉพาะ เจ้าวาดแต่ท่านก็ไม่กล้าพูดผู้ใหญ่บ้านเนี่ยเขาก็ งงเขาก็เสียใจ นะครับ ก็กลับไปดูในเรื่องของพระธรรมวินัย นะ ปกติเนี่ยคนก่อนจะบวชเนี่ยเขาจะต้องไปเขียนใบสมัคร
ค่ะ
นะครับเขียนใบสมัครกับเจ้าวาดซึ่งจะบวชได้ไม่ได้เนี่ยเจ้าวาดเขาก็จะ
เป็นคนตัดสิน
คนตรวจสอบ แล้วก็ในระหว่างที่จะบวชก็ต้องมีพระอุปัชฌาย์ นะพระอุปัชฌาย์เนี่ยก็จะมีการถามแล้วก็ขานนาคในโบสถ์เช่นเดียวกัน ในคำภาษาบาลีเนี่ยก็จะบอกว่า มีใครทักท้วงไหมถ้าไม่มีคนทักท้วงเนี่ยคือบวชได้ นะครับ
ค่ะ
ปรากฏว่า กระบวนการของการบวชเนี่ยของพระเตี้ยเนี่ย พระตีเนี่ยนะซึ่งเตี้ยด้วยเนี่ย
พระตี
ใช่
ค่ะ
ท่านก็บวชแล้วก็สามารถบิณฑบาตได้ช่วยเหลือตัวเองได้ นะครับแต่ปรากฏว่าไปเข้ากับหลักเกณฑ์ หลักเกณฑ์ของผู้ที่จะบวชเป็นพระเนี่ย หรือสามเณรเนี่ยจะต้องนิ้วไม่ขาด นะฮะ จมูกไม่แหว่ง นะครับไปดูในนั้นนะหนึ่งในข้อนั้นก็ห้ามเตี้ยเกินไป
ค่ะ
แต่ก็มันจะมีข้อห้อยท้าย จริงๆแล้วเนี่ยมันก็ไม่มีในพระธรรมวินัยหรอกแต่ถ้าเกิดว่าสามารถช่วยเหลือตัวเองได้เนี่ย นะครับก็สามารถอยู่ได้
ค่ะ
แต่ ก็เลย ก็เลยเรื่องนี้เนี่ยก็เป็นที่วิจารณ์ แต่เราก็ไม่สามารถวิจารณ์ได้ด้วยนะ
ค่ะก็พระเตี้ยนะคะพระตีหรือพระเตี้ย
ครับ
ก็มีอายุ21ปีค่ะ ค่ะ แล้วก็เป็นพระรูปที่แบบเป็นพระที่ร่าง
ปฏิบัติ
เป็นพระที่ตัวเล็กที่สุด
ตัวเล็กที่สุด
ในไทย
นี่ปกติเนี่ย ถ้าหนึ่งไม้บรรทัดเนี่ยประมาณกี่ฟุตนะ1 ฟุตใช่ไหม กี่เซนนะโอ้สูงแค่นี้เองนะอายุ21 ปีเนี่ย
มัน บิดาหรือมารดาแม่ของเขา
มารดาแม่ของเขา
อ่าแม่ของเขาชื่อว่านางอะไรคะ
นางแพง
แพนค่ะแพงแพง
แพง ใช่ใช่
แม่เขาชื่อนางแพงนะคะ
ก็เรื่องนี้ก็ ถ้าพูดถึงนะ ถ้าเราเป็น เราตอนนี้นะคือหลับหูหลับตาจ้ะ คือให้เขาได้ศึกษาธรรมะ อยู่ในชายผ้าเหลือง แล้วบวชแล้วก็ไม่ได้ไปเดือดร้อนใครนะครับ นะก็ชาวบ้านเขาก็ ศรัทธาด้วย นะครับ ก็ไม่ได้สร้าง ชื่อเสียงที่ ให้วงการศาสนาเสื่อมเสีย
ค่ะ
บางทีก็น่าจะมีข้อยกเว้นนะครับ
แล้วชาวบ้านนี่วิจารณ์หนักมากมากเลย
หนักมากใช่ใช่ ก็ ถ้าพูดถึงนะตอนนี้ก็มีวงการสงฆ์เนี่ย ก็เยอะแยะนะที่แบบ ไม่สามารถ คือมาหากินกับผ้าเหลืองอะเยอะแยะเลย
ค่ะ
เอาเป็นว่าเรื่องนี้เนี่ย ก็ละไว้เป็นในที่ฐานที่เข้าใจนะครับ
คือพระตีนะคะเขารู้สึกงงทำอะไรไม่ถูกในวันที่ถูกสั่งให้สึกนะ ก็เสียใจ
แล้วก็ต้องสึกใช่ไหมครับ
ค่ะต้องสึกค่ะ
แต่เขาบอกว่าถ้าเกิดว่า ถ้า ไปตรวจสอบแล้วอนุโลมได้ไม่ผิดเนี่ยก็จะกลับมาบวชใหม่ นะแล้วก็จะปฏิบัติ ศึกษาธรรมะปฏิบัติธรรม
แล้วนะคะพระตีนะคะได้อดีต โพสต์ข้อความผ่าน Facebook ระบุว่าตามที่เรื่องราวของผมเป็นข่าวใหญ่โตมาก
โอ้
ใน 2-3 วันที่ผ่านมา ซึ่งได้มีสำนักข่าวนะคะ
นะฮะ สำนักข่าวไหน
สำนักข่าวอะไรเนาะทั้งหลายโทรทัศน์มากมายในประเทศ
เยอะแยะเลยใช่ไหม เหรอ
ที่ให้ความสนใจในกรณีของผมผมขอขอบคุณทุกคนที่ให้ความสนใจและเป็นกำลังขอบใจผมมาโดยตลอด
อ๋อกำลังใจ
ผมขอให้เรื่องราวทุกอย่างยุติลง
โอ้โห
ณ บัดนี้เป็นต้นไปเพื่อไม่มีผลกระทบต่อพระพุทธศาสนา และฝ่ายต่างๆ
มีสปิริตด้วย นะก็ ขอบคุณมากครับที่ติดตามนะวันนี้สวัสดีนะครับ
สวัสดีค่ะและข่าวต่อไปนะคะคือข่าวของ มีเด็กหญิงนะเป็นผู้ชายนะคะ เขาอยู่โคราชนะคะ
นะ
หน้าตามตกใจมากก็ไปชมกันคลิปต่อไปได้เลยค่ะ
โอเค
สำหรับนี้สวัสดีค่ะ
ครับผม
บ๊ายบายเจอกันคลิปหน้านะคะ